ในเรื่องของการเลือกตั้งที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ทางกกต.จันทบุรีค่ะ ก็มีการระบุในเรื่องของการหาเสียงของผู้สมัครสสของจังหวัดจันทบุรีทั้ง 3 เขตนะคะ ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็อยากจะให้การหาเสียงนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีผู้ที่ทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง ขณะที่การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ก็อยากจะเน้นย้ำให้ประชาชนและผู้สมัคร ห้ามเล่นพนันทายผลการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะมีความผิดทั้งจำและปรับค่ะ นายอำนาจผุษดีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรี ให้ข้อมูลกับทีมข่าว NBT ภาคกลางนะคะว่า ในเรื่องของการหาเสียงของผู้สมัครสสและการอภิปรายของพรรคการเมืองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาทั้ง 3 เขตเลือกตั้งในจังหวัดจันทบุรี ทุกคนและทุกพรรคการเมืองหาเสียงกันด้วยความเรียบร้อยค่ะไม่มีเหตุแจ้งฐานการกระทำความผิดอย่างเช่นจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจะเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดรวมทั้งให้ข้อเสนอหรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใด ตลอดจนทั้งทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงต่างๆและการเลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใดที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสสปี 2566 ที่จะเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี 2561 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสสปี 2561 ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ทางผู้สมัครท่านเนี่ยทั้ง 28 ท่านนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปหาเสียงในเขตเลือกตั้งต่างๆนะครับในเรื่องของการป้องปรามนะครับการกระทำความผิดนั้นเนี่ยนะฮะเรา ก็จะมีชุดสืบสวนของสำนักงานจังหวัดนะครับเราก็จะลงพื้นที่อยู่เราก็จะมีชุดหาข่าวอยู่นะครับแล้วก็จะมีนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีท่านผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดอีก5ท่านซึ่งท่านก็ลงปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสวนหาข่าวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเราทั้ง3เขตอยู่ครับช่วงนี้ครับครับนับถึงวันนี้นะครับยังไม่พบว่ามีการผู้สมัครท่านใดกระทำความผิดหรือฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับก็รวมทั้ง ที่แจ้งเบาะแสเข้ามา
แล้วนอกจากนี้นะคะท่านยังได้ฝากย้ำเตือนประชาชนผู้สมัครสสหรือพรรคการเมืองด้วยค่ะว่าหากพบว่ามีการเล่นพนันผลการเลือกตั้งจะมีความผิดนะคะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2561 มาตราที่ 2548 ระบุว่าผู้ใดเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันขันต่อใดๆเกี่ยวกับผลของการเลือกตั้งต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้เล่นมีกำหนด 10 ปีและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้จัดให้มีการเล่น ถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วแต่กรณีค่ะ
ครับเรื่องการพนันขันต่อนะครับก็กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมทั้งผู้สมัครและพรรคการเมืองเองนะครับก็ ไม่ควรที่จะไปกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดครับคือกฎหมายนะครับเอาผิดทั้งผู้เล่นนะครับแล้วก็ผู้จัดให้มีการเล่นนะครับ รวมทั้งผู้สมัครและก็พรรคการเมืองด้วยนะครับ ส่วนโทษนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีโทษทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนผู้เล่นนะครับส่วนผู้เล่นเนี่ยก็จะมีโทษถึงเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง10 ปีนะครับส่วนผู้จัดให้มีการเล่นเนี่ยนะกฎหมายก็กำหนดว่าจะต้องถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งนะครับถ้าปรากฏว่าการเล่นการพนันขันต่อนั้นนะครับทางผู้สมัครและทางพรรคการเมืองเป็นผู้ดำเนินการทั้งส่วนทั้งผู้สมัครและก็พรรคการเมืองก็จะมีทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วยครับ